สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคจะมาบอกเคล็ดลับอันหนึ่งนะคะ ซึ่งจะสะดวกสบายต่อชีวิตคุณมากเลยค่ะ อย่างที่คุณเห็นว่า iPhone 15 มีปุ่มที่สามารถใช้เป็น Action Button ได้ แล้วก็จะเปิดกล้องหรือว่าเปิด Flashlight หรือว่าโทรหาหรือวางสายใครก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกหลาย Action เลยที่เราสามารถทำได้กับปุ่มนั้น ซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการทำแบบนั้นบนมือถือ Android ค่ะ แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะ การข้อมูลเคล็ดลับนี้ค่ะ จะสามารถทำได้บน Android ทุกเครื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เก่ามากขนาดไหนหรือว่าถูกขนาดไหนค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่กดเข้าไปในแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ พอกดเข้ามาในแอปนะคะ เราก็จะไปที่คำว่า Action ค่ะ และหลังจากนั้นเราจะกด Add Action ค่ะ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้ Action เนี่ยทำอะไร ซึ่งมันจะเป็นปุ่มลดเสียงของเราค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ก็เลือกอันที่คุณต้องการ แล้วก็จะกดตั้งได้เลยค่ะ ชื่อแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Key Mapper ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Google Play Store หรือว่า Link Description ของเราก็ได้นะคะ แค่นี้คุณก็จะมีปุ่มเลย Samsung ที่สามารถทำงานได้เหมือนปุ่ม Action ของ iPhone 15 ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ